สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เอายำมายั่วอีกแล้วเนาะวันนี้จะแนะนำเป็นยำ กุ้งสดหมูยอหอยแครงนะคะยำด้วยน้ำปลาร้านัวๆเนาะ จานนี้นะคะก็เป็นจานที่ยอดนิยมอีกหนึ่งจานนะคะที่ร้านต้องบอกเลยว่านิยมทุกจานค่ะเพราะว่าสั่งทุกวันนะคะก็ดูได้เลยแต่ละอย่างนะคะทั้งสดทั้งอร่อยนะคะหวานๆกรอบๆนัวๆเผ็ดแซ่บนัวค่ะจานนี้อันนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งให้จัดส่งนะคะใส่ถุงกันไปเลยจุกๆถุงหนึ่งนะคะทาน1คนไม่หมดแน่นอนนะคะจานนี้จะอยู่ที่180 บาทค่ะใครที่มีโอกาสแนะนำมาลองทานที่ร้านดูนะคะถ้าไม่ทานเนี่ยเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ขอบคุณค่ะ